เป็นแบรนด์รองใช่ไหมครับแบรนด์พวกนี้ได้สองเด้งครับตกสามสิบวันวันละไม่ถึงสองร้อยยี่สิบบาทครับผม Nissan เนี่ยจะถูกกว่าเยอะรถมือเดียวรถผู้จัดการศูนย์ Nissan เก่านะครับเข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะกิโลเมตรยนต์ทำมาอย่างไรอยู่แบบนั้นทุกจุดจุดไข่ปลาด้านในอะไรเนี่ยอยู่เดิมเดิมดีผมคมกิ๊บเลยเห็นไหมฮะอยู่กลมกลมดีทุกจุดนะครับภายในลายไม้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูแลมาอย่างดีมากระดับผู้จัดการเลยอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ได้มีแอร์หลังมาให้หลุมแห่งความลับไม่เคยมาเล่นๆครับ Nissan นะครับผมรถโคตรถูกจัดโคตรง่ายขับโคตรดี สวัสดีครับผมบอมซูพีครับกลับมาอีกแล้วครับผมกับรถโคตรถูกโคตรที SuperP บางบัวทองครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่กับนี่ครับ Nissan Sylphy เครื่อง พันหกร้อย ซีซีนะครับตัว V กดปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับผมมีไฟ แอล อี ดี มาให้มาพร้อมแล้วก็ตัดหมอกมาพร้อมเป็นตัวรองท็อปนะครับมีกดปุ่มสตาร์ทตามที่บอกไปรถสีเทาดำเดิมโรงงานนะครับรถมือเดียวรถผู้จัดการศูนย์ Nissan เก่านะครับดูแลมาอย่างดีนะครับเข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะกิโลเมตรไม่ถึงระยะก็ดูแลมาอย่างดีนะครับรถผู้จัดการภายในดูเนียบๆเดี๋ยวเราไปตามไปต่อแต่ภายนอกสีสันอะไรเนี่ยพร้อมใช้งานทันทีนะครับไฟท้ายอะไรไม่มีขึ้นลายแมงมุมแต่อย่างไรนะครับผมเดิมเดิมสวยดีมากนะครับ
Okay.
เกียร์ ซี วี ที มาให้พร้อมนะครับผมไม่มีอะไรสูญหายแตกหายไปนะครับทับทิมอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับผมรถสวยงามดีมือเดียวเป็นรถเพื่อนคุณพ่อผมเองนะครับผมยางล้อเดิม
Okay.
สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับผมทั้งสี่เส้นนะครับยางดูในสภาพดีนะครับดอกยางยังลึกๆยางยังนิ่มๆนะครับไม่แข็งนะครับผมตัวรถเนี่ยเออเรียกว่าสภาพพร้อมขายขัดขึ้นออกไปได้เลยนะครับผมพวกนี้ออกหมดนะครับผมไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเราดูแลให้ครับผมกระจกออโต้นะครับก็คือพับปิดได้ดับเครื่องปุ๊บพับปิดเองออโต้เลยนะครับผมตั้งได้มีไฟออกหูให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงกันบ้างดีกว่านะครับผมส่วนควบอะไรเนี่ยของโรงงานเนี่ยอยู่เดิมครบหมดทุกส่วนนะครับไม่ได้มีการเก็บสีมานะครับทั้งหนักและเบานะครับผมอยู่เดิมดีทุกจุดนะครับผมไล่ไปเลยครับที่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีการกลับสีทำสีมาก่อนแต่อย่างไรนะครับผมฝาอะไรเนี่ยเดิมโรงงานนะครับโรงงานหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอยู่แบบนั้นทุกจุดนะครับผมรอยอาร์ตจุดตัดรอยกลมๆที่ฝากระโปรงอะไรเนี่ยกลมเดิมดีทุกจุดนะครับจุดสันรอยอาร์ตรอยตัดอะไรเนี่ยคมๆกิ๊บๆนะครับผมมาตรฐานโรงงานมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับเดิมเดิมดีทุกจุดไม่ได้มีส่วนไหนชนหนักชนเบามาก่อนแน่นอนครับคันนี้จุดกลมๆยังกลมดีนะครับส่วนปลายฝาอะไรเนี่ยไม่ได้มีการชนหนักชนเบาหรือจิกมาแต่อย่างไรนะครับผมทำการสำรวจมาทุกซอกทุกมุมแล้วครับผมหัวน็อตทางด้านขวาอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีการแกะมาก่อนแน่นอนนะครับไล่ลงมาเลยครับดูด้านในจุดรอยอาร์คจุดไข่ปลาด้านในอะไรเนี่ยอยู่เดิมเดิมดีนะครับผมไล่ลงมาที่บ่าเลยรถสวยๆไม่ได้เคยแกะแก้มทำสีมาก่อนโรงงานทำมาอย่างไรอยู่แบบนั้นเลยนะครับผมไฟหน้าไม่เคยมีการแกะซีลมาก่อนแต่อย่างไรเดิมเดิมโรงงานไม่มีน้ำเข้านะครับตัวนี้สวยงามดีมากๆครับผมประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะครับอยู่คมคมเดิมดีทุกจุดนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนประตูมาก่อนแต่อย่างไรไม่มีการชนหนักชนเบาจิกมารอยอาร์คไข่ปลาอยู่ครบลงมาอะไรเนี่ยอยู่ครบเดิมสวยหมดเลยนะครับจุดรอยตัดนิสสันเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับผมคมกริบเลยเห็นไหมฮะเนี่ยเดิมๆเลยครับผมสติ๊กเกอร์มาจากโรงงานเกี่ยวกับยางอะไรเนี่ยยังอยู่เดิมดีครบหมดนะครับรอยอาร์คเปิดเข้าไปดูครับกระดูกงูรถได้เดิมดีทุกจุดมากๆนะครับรถอย่างเงี้ยเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับเรียกว่าใช้ดูแลเนี่ยเกินความจำเป็นดีกว่าเรียกว่าสวยงามมากๆดูแลดีมากๆนะครับทุกระยะกิโลเมตรนะครับผมจุดกลมๆจะกลมแบบนี้ทุกจุดจริงๆครับผมประตูขวาหลังก็เช่นกันนะครับเดิมเดิมมาอย่างไรอยู่แบบนั้นนะครับผมมาตรฐานเราครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับไม่มีการฝืนซื้อเข้ามาต่อให้เป็นรถเพื่อนพ่อนะครับต้องสวยงามนะครับผมถึงจะออกไปสู่สายตาลูกค้าได้ครับผมกระดูกงูไล่ขึ้นไปดูเลยครับเดิมเดิมดีทุกจุดนะครับผมอยู่อย่างไรมาอย่างนั้นไม่เคยเก็บทำสีมาก่อนแน่นอนครับคันนี้รถได้เดิมทุกจุดจริงๆครับอยู่กลมกลมดีทุกจุดนะครับประตูซ้ายหน้านะครับด้านคนนั่งเหมือนด้านคนขับเป๊ะสวยมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับผมรถแบบเนี้ยไม่ได้ใช้เยอะครับเพราะว่าเขาวิ่งแค่ใช้งานส่วนตัวของผู้จัดการเท่านั้นนะครับผมจุดรอยตัดด้านล่างอะไรเนี่ยคมๆกิ๊บๆเดิมๆจากโรงงานครับผมดูก็ดูไปทุกจุดครับผมด้านนอกไม่มีด้านในก็ต้องไม่มีนะครับตามที่เรียนไปนะครับผมจะอยู่เดิมดีแบบนี้นะครับทุกจุดเลยจริงๆนะครับผมมาตรฐานเรานะครับโคตรถูกและต้องโคตรดีนะครับแบบนี้ต้องสวยแบบนี้นะครับผมถึงจะมาอยู่กับเราได้นะครับซุปเปอร์พีบางบัวทองที่เดียวครับผมประตูซ้ายหลังบานสุดท้ายนะครับผมก็เดิมดีดีงามทุกจุดนะครับไม่มีการชนหนักชนเบาแน่นอนครับคันนี้ตรวจสอบได้ทุกบานครับผมกระดูกงูนะครับกลมกลมกลมดีทุกจุดนะครับผมคันนี้เนี่ยดูแลกันมาตั้งแต่ป้ายแดงแน่นอนนะครับผมเพราะอย่างที่บอกครับเป็นรถของผู้จัดการศูนย์
Okay. Okay.
Nissan นะครับเนียบทุกจุดแน่ๆครับผมประตูหลังนะครับมาตรฐานเหมือน
Okay.
บี เอ็ม นะครับผมแค่กดก็ขึ้นมาเลยนะครับผมไปดูครับด้านบ่าด้านซ้ายหลังนะครับไม่มีการจิกหนักจิกเบามาแน่นอนครับตรวจสอบมาตรฐานมาแล้วทุกจุดจริงๆครับผมคันนี้ได้สวยได้งามได้เดิมมากๆครับส่วนของด้านขวาก็เหมือนกันนะครับอยู่กลมกลมเดิมดีทุกจุดนะครับผมตรวจสอบกันได้เลยว่าไม่มีการชนแน่นอนทุกระเบียบนิ้วครับผมขึ้นมาเลยบานฝาหลังอะไรเนี่ยเดิมเดิมดีทุกจุดนะครับไม่มีการชนแน่นอนครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรองท็อปหมายความว่าเป็น keyless แล้วนะครับผมจะเข้ารถเนี่ยแค่กดปุ่มเปิดเข้าไปได้เลยครับผมไม่ต้องใช้กุญแจแต่อย่างไรนะครับผมสตาร์ทรถก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยเป็นตัวรองท็อปแล้วนะครับผมอื่น อื่นภายในพวงมาลัยดูแลมาอย่างดีเลยนะครับ พวกนี้เดี๋ยวผมขัดออกได้แน่นอนนะครับผม multifunction ปรับคลื่นวิทยุ ปรับเสียงมาพร้อมและใช้งานได้จริงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพับหูกระจกที่ผมบอกไป ถ้ากด auto เนี่ยก็หมายความว่าเราเปิดเครื่องเปิดรถเนี่ยมันจะกางหูออกให้ auto เลย ถ้าปิดก็แค่กดลงแล้วปิดได้เลยนะครับ
Okay.
ตัว central lock กระจกทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับผมหูพับครับได้หมดทุกอย่างผมดูแลมาให้หมดแล้วลายไม้ของรองท็อปยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีการแตกหักแต่อย่างไรแน่นอนครับผมคันนี้เงียบๆเลยดีกว่าครับผมไมล์นะครับผมอยู่ที่ผม หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน โลแท้หลอกกันไม่ได้ครับผมเพราะรถเป็นของศูนย์ Nissan เลยนะครับเรียกว่าไมล์แท้ดูแลแบบป้ายแดงแน่นอนครับผมภายนงภายในเนียบให้
Okay.
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอ่ะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรแตกหักไปแต่อย่างไรนะผมและดูแลมาอย่างดีมากจริงๆครับภายในลายไม้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูแลมาอย่างดีมากนะครับผมไม่มีการรอยแตกหักอะไรแต่อย่างไรนะครับหัวเกียร์เหลืองหน่อยผมส่งสปาหายแน่นอนครับ
Okay.
ตัวเก๊ะอะไรเนี่ยยังใช้งานได้หมดแอร์มาเป็นระบบดิจิตอลนะครับผมเดิมจากโรงงานปรับแยกกันได้สองข้างนะครับอยากร้อนอยากเย็นไม่เท่ากันเนี่ยได้หมดทุกส่วนนะครับผมเบรกมือ ใช้งานได้พร้อมหมดนะครับตัวเก๊ะไม่มีอะไรแตกหักสูญหายไปนะครับดึงปิดดึงเปิดใส่แก้วได้หมดทุกส่วนนะครับผมเก๊ะหน้านิ่มนวลมาตรฐาน Nissan นะครับไม่หล่นแบบตึงตังตึงตังนะครับผมแอร์บงแอร์แบ็กไม่เคยมีการระเบิดเกิดขึ้นอยู่ดีทั้งสองลูกนะครับตัวปรับแอร์ไม่มีการแตกหักสูญหายไปนะครับผมทุกอย่างใช้งานได้หมดครับผมเก็บแว่นนะครับผมยังอยู่ดีเปิดไฟแยกกันได้สองข้างอยู่ดีครบหมดนะครับผมเปิดประตูแล้วไฟเปิดยังมาอยู่นะครับทุกอย่างสมบูรณ์ดีมากๆครับคันนี้เรียกว่ากิ๊บๆเลยตัวเบาะนี่คันนี้นี่คือเดิมเลยนะครับไม่มีการเก็บหนังมาก่อนนะครับผมแต่มีรอยดำนิดหน่อยพวกนี้ผมขัดออกหมดนะครับเดี๋ยวดูแลไปให้นะครับผมลายฉลุตรงกลางไม่มีตรงไหนฉีกขาดไปแน่นอนครับดูแลมาอย่างดีมากนะครับผมและอยู่เดิมๆดีโรงงานทั้งคันเลยจริงๆครับด้านคนขับว่าเนี้ยบแล้วด้านคนนั่งเนี้ยบยิ่งกว่าครับเดิมๆดีคือเป็นรถประจำตำแหน่งนะผมก็ใช้คนเดียวอยู่แล้วพวกนี้ไม่ค่อยได้นั่งเลยนะครับผมดูแลมาอย่างดีมากมีสกปรกเล็กน้อยพวกนี้ออกหมดนะครับผมตัวหนังเดิมโรงงานมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับผมดูที่พักเท้าพี่ยังอยู่งามเดิมดีนะครับ
Okay.
Nissan Sylphy อะไรดีสวยงามดีครับผมเบาะหลังก็เหมือนกันครับเหมือนเดิมไม่มีคนนั่งเลยดีกว่าผมว่าเดิมเดิมเนี้ยบเนี้ยบทุกจุดเลยนะครับผมแผงข้างอะไรเนี่ยเดิมเดิมดีไม่มีการแตกหักอะไรแต่อย่างไรนะครับ Nissan ก็บอกแล้วก็คือมันเป็นรถที่แบบว่าระดับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ได้มีแอร์หลังมาให้อะไรเรียบร้อยนะครับในส่วนที่แบรนด์อื่นไม่ได้ทำแต่ในรุ่นเป็นเดียวกันนะแต่เขาก็ทำมาให้เปิดปิดเองส่วนตัวได้หมดนะครับเท้าแขนอะไรเนี่ยใส่แก้วอยู่เดิมดีหมดนะครับผม
Okay.
Nissan ก็มีนะครับเปิดหยิบของจากข้างหลังได้เหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับผมหลุมแห่งความลับนะครับผมจัดไปครับผมครับผมแล้วก็มาอยู่บนรถไซส์ใหญ่นะครับที่ใช้ได้จริงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขับไร่หรือไกลนะครับผมกับ Nissan Sylphy นะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัว V ตัวท็อปกดปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction หรืออะไรเนี่ยมาครบหมดเลยจริงๆ และคันนี้ขับดีมากๆนะครับ เป็นรถของผู้จัดการศูนย์ Nissan นะครับผมเป็นเพื่อนของคุณพ่อผมเองนะครับ ขายเข้ามาคันนี้ก็เรียกว่าดูแลในศูนย์มาตลอดและไมล์แท้แน่ๆครับ เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับผมก็สมบูรณ์ดีภายนงภายในอะไรเนี่ยเนียบๆเลยนะครับ ให้คะแนนได้เยอะพอสมควรนะครับ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ ไม่มีเลยสูญหายแตกหักอย่างที่ผมเรียนไปนะครับผมเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็เติมน้ำมันก่อนจะไปถ่ายกันต่อครับ คันนี้นะครับก็ราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมถ้าผ่อน ห้า ปีจะตกอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมตก สามสิบ วันวันละไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ บาทครับผมสบายๆนะครับ ได้รถระดับกึ่งๆผู้บริหารแล้วเนาะเครื่อง พันหกร้อย อ่ะมันก็ไปเทียบกับพวกรถแฮชแบ็กอะไรอย่างงี้ไม่ได้และมันก็เรียกว่าขับใกล้ขับไกลได้จริงนะครับผมและ body ก็ body ใหญ่ด้วยนะครับ ขับขี่สบาย option เต็มเรียกว่าถ้าเทียบกับแบรนด์เจ้าตลาดแล้วเนี่ย
Okay.
Nissan เนี่ยจะถูกกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบเป็นเอาติสเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะ ถ้าเอาติสปีชนกันนะครับ หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่โฉมชนกันเครื่อง dual เนี่ยก็ต้องมี สามแสน ปลายๆนะครับ อย่างน้อยๆตัว low นะครับผมแต่นี่มันเป็นตัวรองท็อปแล้วนะครับ กดปุ่มสตาร์ทแล้วเนี่ยยังราคาเพิ่งแค่ สามแสน ต้นๆนะครับ ใครหารถใช้อยู่เนี่ยเรียกว่าได้รถไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วเนี่ยราคานี้เนี่ยจะได้รถไซส์ที่เล็กลงมาเครื่อง พันสอง พันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับผมเรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผมแล้วก็ขับขี่ดีมากๆนะครับที่ผมลองอยู่นะตอนนี้เนี่ยช่วงลงช่วงล่างอะไรเนี่ยเขาดูแลมาให้ดีพร้อมหมดแล้วนะครับเรียกว่านิ่งๆกันไปเลยดีกว่า ขับกันไมล์อยู่ที่ผม หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับผมไมล์แท้อย่างที่เรียนไปนะครับตัวรถมีประกันเครื่องเกียร์ให้แถมให้ลูกค้าได้นะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับที่ศูนย์ Nissan ทั่วไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนไปที่ศูนย์ได้เลยครับประกันรถยนต์ทำซื้อเองหรือทำแถมเพื่อลดดอกเบี้ยอะไรเนี่ยติดต่อคุยกับเราได้เลยนะครับขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องค้ำค้ำอย่างไรโทรมาคุยกันก่อนนะครับโทรหาผมได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นะครับผมส่วนในเรื่อง feeling การขับขี่เนี่ย Nissan ผมก็จริงๆมันเป็นรถที่เป็นแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์ที่ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับผมเรื่องเครื่องช่วงล่างเกียร์เนี่ยเคยขับเทียน่าเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าเทียน่าเนี่ยแม่งถ้าถามผมนะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะเทียน่าแดกนะครับเทียน่าแดกแอคคอร์ดแดกแคมรี่นะครับผมในเรื่องของการขับขี่หรือเครื่องยนต์เนี่ยกินขาดอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับเป็นแบรนด์รองใช่ไหมครับผมใครมองหาแบรนด์พวกนี้ได้สองเด้งครับราคาในในไทยก็ถูกนะครับผม Nissan เนี่ยแบรนด์เขาอะทำถึงก็ซิล่านะครับ อาร์ สามสิบห้า ก็ทำนะครับผมมีอายุยืนยาวถึงทุกวันนี้เรียกว่าไม่เคยมาเล่นๆครับ Nissan นะครับผมตระกูลนี้เรียกว่าไว้ใจได้ทุก body เลยดีกว่านะสำหรับ Nissan นะครับผมยิ่งเป็นเก๋งเนี่ยเขารู้จริงเลยแหละครับออกแบบมาอะไรเรียกว่าดูดี รูปทรงดูดี ออปชั่นเยอะขับขี่นิ่มนวลดีฐานล้อกว้างดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนเรื่องการกินน้ำมันเนี่ยเขากลัวกันบอกว่ากินเยอะกว่ากินเยอะกว่าแต่ผมว่ามันเทียบเป็นอัตราส่วนแล้วมันก็ต่างกันไม่เยอะนะครับผมถ้าแลกกับ body และการขับขี่นะครับผมอันนี้ต้องเรียนให้มาลองด้วยตัวเองนะครับผมรับรองว่าได้ลองแล้วจะติดใจนะครับเอาตีสอะไรเนี่ยมันจะดอกแดกดอกแดกกว่านี้นะผมพูดตรงๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องอะไหล่อะไรเนี่ยไม่น่ากลัวแล้วนะครับผมอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับเพราะว่าสมัยนี้โลกมันแคบลงนะครับผมไม่ว่าเราจะสั่งอะไรเองจากที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะอะไรแท้อะไรเทียบอะไรแต่งเนี่ยอันนี้มันลอยอยู่กลางอากาศนะครับผมในอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆนะครับผมแถมยังมีคลับส่วนตัวอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับเรียกว่าไม่ต้องกลัวแล้วดีกว่านะกับสมัยนี้ที่เราจะใช้รถที่เราชอบนะครับผมโดยไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าจะต้องกลัวเรื่องค่าอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่แตกต่างนะครับต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าความหายากอะไรเนี่ยมันไม่มีอีกต่อไปแล้วสมัยก่อนต้องไปซื้อวรจักรกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้นอนอยู่บ้านเลยครับนั่งกระดิกเท้ากดมือถือเลือกได้เลยครับผมอยากได้อะไรไฟหน้าเลนไฟหน้าอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะครับแล้วผมก็ไล่ดูทุกแบรนด์นะครับผมเพราะว่าผมทำรถมือสองเนาะเรียกว่าราคามันต่างกันน้อยมากๆหลักร้อยแล้วอะครับไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องเบิกศูนย์นะครับผมแล้วไฟหน้ามันจะต่างกันเป็นหลักพันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีต่อไปแล้วนะครับสมัยนี้เรียกว่าชอบแบบไหนเรามาดูก่อนเลยดีกว่าว่าการขับขี่ body เป็นยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับการดู body อะไรเนี่ยผมก็แจ้งทุกคันอย่างละเอียดทุกคันนะครับผมพามาลอง test ทุกอย่างนะครับคันนี้เรียกว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งในใจได้เลยนะครับผมแล้ว Nissan ก็เป็นรถที่ดูแลไม่ยากครับด้วยประสบการณ์ผมเนี่ยจะซื้อมากี่ gen กี่รุ่นก็แล้วแต่เนี่ยดูแลง่ายพอสมควรนะครับ Nissan ไม่ไม่ยุ่งยากแต่อย่างใดเลยศูนย์บริการก็เยอะฝากไว้เป็นตัวเลือกด้วยครับก็นั่นแหละครับพี่จะได้อะไรไปวันนี้ได้ Nissan Sylphy นะครับปีไม่เก่าไม่ใหม่จนเกินไปปี สองพันสิบสามจบสองพันสิบสี่นะครับเป็นตัวรองท็อป keyless เรียบร้อยแล้วครับผมราคาผมให้ไปเบาๆนะครับวันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เราทำได้นะครับผมประกันภัยจะทำแถมหรือซื้อเพื่อลดดอกเบี้ยเนี่ยเราทำได้หมดรับประกันรถยนต์เนี่ยเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับที่ศูนย์บริการ Nissan ทั่วไทยเราทำได้นะครับผมรถเป็นรถมือเดียวผู้จัดการศูนย์ Nissan ดูแลมาอย่างดีมากห้ามพลาดนะครับผมอยากติดต่อผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันไหนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด ตามเทคด้านล่างที่ขึ้นเอาไว้ให้นะครับผมติดตามผมได้ที่ YouTube และ Facebook นะครับ SuperP รถมือสองนะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ดีก็ช่วยกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานพวกเรา SuperP บางบัวทองทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมปอม SuperP ครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับคือไม่อยากบอกเลยว่ามันดูแลมาดีมากจริงๆและเป็นไมล์แท้แน่นอนรถผู้จัดการ Nissan รับรองเลยครับว่าสวยงามมากๆจริงครับคันนี้
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.